เธอคือเพลงแห่งหัวใจ
อันนี้มันจะสูงกว่าแต่เขาสองคนจะลบอะค่ะ
ของหนูคือต้นฉบับเลยป่ะหรือว่าบวกขึ้นอีก
โอ้ยบวกไม่ไหวแล้วหนูไม่รู้อ่ะ
ต้นฉบับก็พอแล้วลูกพี่เนสร้องสูง พี่เนสเสียงสูง
นี่คือต้นฉบับใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ไปเลยครับ
ให้แนนไป
หายใจลึก
เธอที่
อยากจะ
บอกเธอคำว่ารัก
ที่เธอ
ได้มา เธอในหัวใจ
โอเค ไม่เป็นไรโอเค
แล้วถ้าต่ำกว่านี้ นิดนึงได้ไหม
อยากจะลองดูใช่ไหม
อยากลองดู
ได้-1ลองดูก็เขาอยากลอง
ลองดูหรือครึ่งเสียงดี
-1ก็คือครึ่งเสียงลูก
หนูแค่ลองดูนะ
แต่ครูชอบซาวเนี้ยเพราะดี
มันเดี๋ยวมันจะบางไปแล้วมันจะไม่ชัดเจน
หนูต้องเพิ่มจากตรงนี้สิคะไม่ใช่เพิ่มจากการลดคีย์ <laughs> มา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ
ดีครับ
เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง
ดีครับไปเลย
เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรง
ให้เป็นแรงบัว
ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป
ได้อันนี้ก็ได้หายใจลึก
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจ ที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
เอา
คนที่เธอรักกัน นี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอ
เอางี้ดีกว่า การพลาดเสียงพลิก
แทนคำว่ารัก
เอาคีย์นี้กลัวคีย์นี้ การพลาดเสียงพลิก การเสียงพลิก
แต่อันเมื่อกี้มันสบายกว่า
แหน่อีกแล้ว แต่ฟังซาวนะโอกาสเสียงพลิก
พี่ว่า-1ดีกว่า
-1ดีกว่าเชื่อดิ มันไม่รู้สึกอะไรหรอกโลกจริงๆความรู้สึกเท่านั้นเองที่หนูกำลังกำหนดคีย์อยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่วิธีการร้องแล้วมันเป็นความรู้สึกของหนูนะว่าหนูจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นึกออกไหมอุ่นอุ่นมาก็เพราะดี
พี่ว่าตัวดีกว่าเพราะว่าวันนั้นมีชุดมีอะไรด้วย
เอาโชว์ดีกว่า
ค่ะ
save ไว้ดีกว่า
save ไว้ดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวปิ้นบนเวทีจะขายหน้าต่ออีกรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครู
มันต่างกันนิดเดียว
เออเมื่อไหร่หนูจะได้คำชมมั่งอะ
เมื่อไหร่อยู่ได้คำชม เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ต่อมุกมา
ต่างกันนิดนึงเนาะ
ทำนิดนึงดีกว่าลูกไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูแน่นขึ้น
เอ้ย
-1เหมือนกันป่ะคนเนี้ย
-1พอกว่า
-2 พูดภาษาลำปางใช่ไหม ลบอะไร
-2 -2ค่ะ
มา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ
ดีลูก
เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน
หายใจให้ถูก
จากชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป
หายใจ
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก
ถูกลูกไป
แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
ดีครับ
เธอขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง
ดีครับ
อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
สบายไหม ลอง-1จะบอกอยู่ลอง-1ดูสิ ตอนนี้มันสบายดี
ไม่ค่อยสบาย
สบายดี มา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ
หายใจ
เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน
ดีหายใจ
จากชีวิตที่หลับไม่ลง
หายใจ
เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก
หายใจ
เธ ให้ฉันยังอยากสู้ไป
ดีหายใจ
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก
ดี
แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
หายใจลึก
เพื่อขอบคุณที่เธอรักกัน
หายใจ
และนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอที่นั้น
หายใจ
เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ
หายใจ
เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง
หายใจ
อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา
หายใจ
ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
เป็นไง ชอบอันไหนครูก็ชอบอันนี้มันลอยขึ้นมาไปฟิตให้มันเสถียร ดีกว่าซาวมันสวยกว่า เนาะ สู้นะ
ค่ะ
โอเคน่ารักมาก
พี่แตง
ต่อลูก ไล่ความหนักของเพลง
เอาอัดยัง
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ร้องไห้กัน
-1ก่อน
ค่ะลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
ลอง -1ก่อนนะ ร้องเป็นล็อกได้นะเป็น soft rock ได้ ร้องเป็น soft ได้เป็นตัวเอง
เธอคือเพลงในหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดี ทุกคืน
ดีดี
จากชีวิตที่หลับไม่ลง
เอาชัดๆลูกคำชัดๆ
เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารักที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่างอยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
น่ากลัวไปนิดนึงเนาะ
ค่ะ ลบอีกไหมคะ
ลองลบอีกนิดนึงไหม
ค่ะ ลบอีกก็ได้ค่ะ
ลองดูเนาะ อ่ะต่อเลยมา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง
หาคีย์ให้เจอลูก
เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
ต่อเลย
เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารักที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่างอยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงในหัวใจ
เลือกสองอัน อันนี้กับอันที่แล้ว ไม่มากกว่านี้แน่ๆ อันไหนสบาย ตอนแรกก็ดูลำบากไปไหม
แต่ผมชอบรถสอง
แต่ พี่อันเนี้ย
อันไอ้โอเคค่ะชอบอันนี้
ดีกว่า
หรือเราจะเอารถอันไหน
แล้วไง
อันนี้ก็ได้
คืออยากให้เป็นเพลงขอบคุณแต่ไม่ใช่เป็นเพลงขู่กรรโชกอะลูก
เอาอันนี้ดีกว่าค่ะเอารูปสอง
มันขึ้นมา
มันอุ่นดีแต่อย่าลืมนะเอา
ค่ะเอารูปสอง
character เต็งใส่
ค่ะค่ะ
เอา character เต็งใส่โอเคเดี๋ยวครูสรุปคีย์แล้วลูก
ค่ะ ร้องคนสุดท้ายเลยจ้าน้องคนแรก
อะไรลูก